เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้วตามปกติ เมื่อวานประมาณสัก ห้าโมง ห้าโมงเห็นจะได้ ฝนตกลงมา ลมมาก่อน แต่ก็ไม่เท่าไหร่ ฝนตกลงมา พอให้ชุ่มชื่น ห้านาที ประมาณนั้น <laughs> ไอ้ ไอ้ที่เป็นเม็ดเนื้อเนื้อจริงๆเนี่ยประมาณห้านาที แล้วมันก็ปลายๆก็ เล็กน้อยแล้วก็หายไป เราก็นึกว่าจะมาซ้ำเป็นห่าใหญ่ เพราะว่า ดูในพยากรณ์แล้วตำบลหนองคล้านี่ฝนจะตกถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ แปดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่หมายถึงพื้นที่หรือว่า หรือว่า ปริมาณของน้ำ ไม่เข้าใจนะ อันนี้ไม่เข้าใจ ถ้าใครทราบก็แจ้งด้วย <laughs> ว่าไอ้ที่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นพื้นที่หรือว่าปริมาณน้ำ อ้าว คราวนี้เราก็มา คุยกันต่อถึงเรื่องของของเรา เมื่อคราวที่แล้วเมื่อวานนี้ เอ่อ เมื่อ พระยสะได้ เดินไปพบกับพระพุทธองค์แล้วก็ได้ฟังธรรมแล้วก็สำเร็จ เป็นพระอรหันต์เลย ได้ฟัง ได้ฟังธรรมสำ สำเร็จโสดาปัตติผลก่อน ได้เป็นโสดาบันก่อน ฝ่ายข้างบิดา ก็มาตามหา มาตามหาบุตรชาย ก็เข้าไปหาพระพุทธองค์นั่นแหละ แต่ด้วยพุทธานุภาพ ฤทธานุภาพของพระพุทธองค์ บันดาลไม่ให้บิดาเห็นยสะ ถ้าหากว่าเห็นก่อนแล้วก็จะไม่เกิด ก็จะทำให้เสีย เสียประโยชน์ไป ก็เลยบันดาลไม่ให้มองเห็น แล้วก็แสดงธรรมให้กับ บิดาของพระยสะ จนสำเร็จ จนดวงตาเห็นธรรมสำเร็จโสดาปัตติผล แล้วก็ขอเข้าถึง ไตรสรณคม ครบสามคือพระพุทธสรพุทธสรณะธรรมสรณะสังฆสรณะเป็นที่พึ่ง เมื่อทราบว่า จิตใจของ บิดาของยสกุลบุตรนั้น สำสำเร็จเป็นโสดาปัตติผลแล้วก็คลายฤทธิ์ให้ทั้งสองได้เห็นกัน เมื่อบิดาเห็น ยสะปุ๊บก็โอ้โห ลูกชาย <laughs> มาอยู่ทำไมที่นี้นะ ทางบ้านนะโกลาหลวุ่นวายเที่ยวตามหา เที่ยวตามหาบุตรชายอยู่เนี่ยเที่ยวตามหาลูกชายอยู่เนี่ย แม่ของเจ้านี่โศก โศกเศร้าโศกาดูลเวทนาเป็นยิ่งนัก จงกลับไปให้ทานชีวิตแก่นางเถิด แต่ว่าณขณะนั้น เมื่อยสกุลบุตรได้ฟัง ได้ฟังธรรมจาก ของพระพุทธองค์ซ้ำเป็นครั้งที่สอง ก็เลยสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ในที่สุด พระพุทธองค์ก็มีพุทธฎีกาตรัสกับ บิดาของ ยสะ ว่า พระผู้มีอ่าตอนนี้ก็ฟังกันอ่าดูในเนื้อความเขาก็แล้วกัน เอ๊ทุกวันเลยเนี่ยยังไง ไม่เห็นเออจะต้องเห่ากันทุกวันทำไม
แก้วมาแล้วแก้วมาแล้วแก้วแก้วมาแล้ว
อืม
เดี๋ยวชนต้นไม้อีกแล้ว เงินย้อน
โยมเอากับข้าวมาถวาย
มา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 หาเงิน
มาเดินมา ไปยุ่งกับมัน
แก๊สหมดเดี๋ยวเช้าตื่นสายอีกสองก่อนก่อไฟ
<laughs>
ไปไปไปจะทำเลยได้หน่อยเจ๊ตกแรงก็เอา
อ่า
คงไม่แรงนะ
ไม่แรงแค่ห้า นาที ก็หายแล้ว
มอมไอ้มอมไอ้ด้วย
ดูในเนื้อความของเขา เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงมีพุทธฎีกาตรัสว่า ดูก่อนคฤหบดี ท่านมีจิตสำคัญประการใดยสะกุลบุตรนี้ผิว่า ได้บรรลุพระพระอรหันต์ ขจัดเสียซึ่งกองกิเลส ยังเห็นควรจะ ปริวัติสู่คฤหัสถ์หินเพศ บริโภคกามคุณดุจการก่อนอยู่หรือประการใดถามก่อนเลย ว่าพระยสะเนี่ยเป็นพระอรหันต์แล้ว ควรหรือที่จะกลับไป บริโภคในกามคุณเหมือนดังก่อน ข้าแต่พระบรม โลกุตมาจารย์ ซึ่งจะแปลเป็นเช่นพระพุทธบริหารนั้นมิได้ มิได้มี จึงตรัสว่าดูก่อนคฤหบดี บัดนี้ยสกุลบุตรก็บรรลุพระอรหันต์ ขจัดเสียซึ่งกองกิเลสบาปกรรมบาปบาปธรรม รำงับดับสูญสิ้น จากสันดานแล้ว ซึ่งจะปริวัติคฤหัสถ์หินเพศบริโภคกามคุณดุจแต่ก่อนอีกนั้น หามิได้เป็นแท้ ข้าแต่พระสุคตว่าข้าแต่พระสุคต อันว่า โลกุตละลาภ อัญยสกุลบุตรได้เป็นลาภอันประเสริฐแล้ว ภิฉะนั้นขออาราธนา พระพุทธสรรเพชญ เสด็จเข้าไปฉันภัตตาหาร ในนิวาสถานแห่งข้าพระองค์ กับด้วยพระยสะเป็นปัจฉา สมณะเพื่อ จะได้เป็น บุญโกฏธาตุ แก่ข้าพระบาทในวันนี้ สมเด็จพระชินสีห์ก็ทรงรับนิมนต์ด้วย อาการดุษฎียภาพ ก็คือนิ่งอะนะนิ่งรับแล้วก็นั่งนั่งนิ่งอยู่เฉยๆโดยดุษฎียภาพนะ แม้เราเกิดไม่ทันพระพุทธองค์นะ ถ้าใครได้ถวายทานได้ทำบุญกับพระพุทธองค์เนี่ย ในนี้เขากล่าวไว้เลยเนี่ย แสนโกฏอ่ะ <laughs> แสนโกฏนี่ไม่หมดบุญนะ แสนโกฏนี่ยังไม่หมดบุญเลย แล้วไม่มีทางที่จะตกไปสู่เบื้องต่ำนะ ไม่มีทางที่จะตกไปสู่เบื้องต่ำด้วยแรงบุญนั่นแหละก็จะหนุนนำไปในทางแต่ที่ดีๆทั้งนั้น นะ ต่อให้คิดจะเป็นโจรเป็นอะไรก็คิดไม่ได้ มัน จูงไปแต่สู่ที่ดีๆทั้งนั้นเลยแสนโกรธนะเราเราเสียดายมากเลยเจ้าประคุณเอ้ยทำไมจะสำเร็จในชาตินี้ก็ขอให้ได้พบ กับพระศรีอาริยเมตไตรเถอะนะ จะได้ทำบุญถวายทานกับ พระศรีอริยเมตไตรบ้าง <laughs> แสนโกฏธาตุอะนะคิดดู ว่าเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ โอ้น่าเสียดายเราเกิดไม่ทันเราเกิดมา ช่วงกึ่งพุทธศาสนาซะแล้วนะ มหาเศรษฐีทราบแล้วก็อุฏฐาการจากอาสน์ ถวายอภิวาทแล้วกระทำประทักษิณตติยวาน ก็นิวัฒนาการยังนิเวศของตน ก่อนที่จะกลับนะ ก็เดินเวียนรอบทักษิณคือให้ความเคารพอย่างสูงเลยนะ เรื่องการเวียนทักษิณเนี่ย ให้ความเคารพ เหมือนอย่างกับพวกเราไปเวียนเทียนเนี่ย ไม่ว่าจะเวียนเทียนณที่ใดก็แล้วแต่เวียนทักษิณคือเราไปให้ความเคารพอย่างสูง ไม่ใช่ว่าไปท่องอิติปิโส <laughs> พุทธคุณธรรมคุณแล้วก็ถือว่าเวียนเทียนแล้วแต่ใจยังไม่ได้มีความนอบน้อมเคารพในในสถานที่ ที่เราเวียนเทียนไม่ว่าจะเป็นรอบศาลา รอบพระบรมธาตุ รอบพระ พระพุทธปฏิมากรที่เราอัญเชิญไปตั้งไว้ณ กลาง แจ้งเพื่อ ให้พวกเราได้เวียนเทียนเนี่ยเราต้องมีจิตใจนอบน้อมเคารพ บูชา ซะก่อนมีใจนอบน้อมอ่อนอ่อนโยนไปซะก่อนแล้วก็ค่อยท่องอิติปิโสภควา พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณครบรอบสาม รอบ นั่นนะก็ได้บุญนะนั่นก็ได้บุญ แต่ที่สำคัญเท่าที่สังเกตดูนะมันก็คุยกันนี่ <laughs> ลองของแข็ง คนที่ตั้งใจก็มี คนที่ตั้งใจก็มีไอ้ทางทางท้ายๆแถวนี่แหละ <laughs> คุยกันโน่นคุยกันนี่ระวังไฟนะจะมาจี้หลังระวังธูปนะจะมาโดนหลังเนี่ย ก็คุยกันไป นะ ก็แล้วแต่นะตามอัธยาศัย ในลำดับนั้นส่วน เอ้าสิบเอ็ดนาทีเข้าไปแล้วนะ สิบเอ็ดนาทีเข้าไปแล้วก็คงจะต้อง ยุติเอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร